สวัสดีครับ หนังที่แอดนำมาสปอยในคลิปนี้มีชื่อว่า coneheads เมื่อมนุษย์ต่างดาวหัวกรวยผัวเมีย ที่มีวิธีเดินและพูดจาเหมือนหุ่นยนต์ ต้องมาอาศัยอยู่บนโลกมนุษย์ แล้วชีวิตพวกเขาจะดำเนินต่อไปอย่างไรนั้น ไปฟังสปอยกันได้เลยครับ ในค่ำคืนหนึ่งเหนือน่านฟ้านิวเจอร์ซีย์ได้ปรากฏยานอวกาศหัวกรวยจากดาวหัวกรวย ที่นั่งมาโดยผัวเมียหัวกรวยกำลังบินลุกล้ำเข้ามายังโลก แต่ดันลืมปิดระบบอำพรางตัว เลยโดนเครื่องบินขับไล่ยิงใส่จนยานหัวกรวยพุ่งตกลงน้ำไป ยานของพวกเขาใช้การไม่ได้อีกแล้ว พวกเขาจึงจำเป็นต้องอาศัยอยู่ในโลกมนุษย์ เพื่อหาทางติดต่อกลับไปหาดาวบ้านเกิด และก็ต้องใช้ชีวิตอยู่บนโลกให้แนบเนียนประหนึ่งว่าเป็นชาวโลกธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งด้วย และแน่นอนครับว่าทั้งคู่ใช้ชีวิตเป็นชาวโลกได้อย่างแนบเนียนไร้ที่ติ แม้ว่าพวกเขาจะมีหัวทรงกรวย และพูดจาเหมือนหุ่นยนต์ไปบ้าง แต่โลกเรามีผู้คนมากมาย จะมีคนหัวกรวยแบบนี้บ้างสักคนสองคนก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แถมนายหัวกรวยยังทำงานซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ดีผิดมนุษย์มนาอีกด้วยทำให้เป็นที่ชื่นชมแก่นายจ้างและเหล่าลูกค้า แต่เบื้องหลังการทำงานอย่างขยันขันแข็งนั้น นายหัวกรวยก็ได้แอบฉกเอาอุปกรณ์ต่างๆ จากในร้านทีละเล็กทีละน้อย จนสามารถสร้างเครื่องติดต่อข้ามกาแล็กซี่ได้สำเร็จ แต่เมื่อติดต่อกลับไปหาหัวหน้าหัวกรวยของพวกเขาแล้ว ก็ได้รับข่าวร้ายว่ายานกู้ภัยจะมารับพวกเขาในอีก10กว่าปีข้างหน้า แต่ขณะเดียวกันก็มีข่าวดีอีกข่าวก็คือ นางหัวกรวยกำลังตั้งท้องแล้ว ชีวิตที่กำลังจะดีแต่แล้วก็ต้องพบปัญหาอีกครับ เมื่อนายจ้างของนายหัวกรวยถามหาเลขประกันสังคม ซึ่งนายหัวกรวยไม่มีทำให้ความแตกจนได้ นายจ้างรู้ทันทีว่านายหัวกรวยนั้นเป็นคนต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมายนี่เอง นายจ้างจึงได้พาเขาไปซื้อชื่อและประวัติใหม่จากนายหน้า แต่ชื่อและประวัติใหม่นี้กำลังจะนำพาความซวยมาหาครอบครัวหัวกรวยซะแล้ว เพราะชื่อใหม่นี้เป็นชื่อของคนที่ตายไปนานแล้ว แถมเคยมีคนต่างด้าวคนอื่นเอาชื่อนี้ไปใช้ซ้ำมาหลายรอบแล้วด้วย และเมื่อข้อมูลนี้ไปถึงนายซีดลิงหัวหน้าตม.ผู้เกลียดคนเข้าเมืองผิดกฎหมายราวกับศัตรูที่มาสังหารบิดา ก็นับว่าเป็นเคราะห์ร้ายของเหล่าหัวกรวยเสียแล้ว ตัดกลับมาที่นายหัวกรวย เขาได้ไปหาหมอฟันตามคำแนะนำของนายจ้าง เพื่อทำการครอบฟันทั้งปาก ซึ่งฟันของเขามีลักษณะเป็นแถวๆเหมือนฟันฉลามเลยทีเดียว แต่หมอฟันคนเก่งก็เก็บอาการตกใจไว้แล้วทำฟันให้นายหัวกรวยโดยที่ไม่มีปัญหาอะไร แต่ปัญหาจริงๆกลับเกิดขึ้นในคืนนั้นครับ ขณะที่สองผัวเมียหัวกรวยกำลังยืนหลับอย่างสบายใจ ซีดลิงและตำรวจตม.ก็ได้บุกค้นบริเวณที่พักของพวกเขาทำให้ทั้งคู่ต้องเพ่นหนีออกจากบ้านไปทั้งชุดนอน ผัวเมียหัวกรวยเริ่มต้นชีวิตใหม่ในบ้านเช่าเล็กๆ นายหัวกรวยทำงานขับรถแท็กซี่ เขาขยันทำงานมากกว่าเดิมเพื่อจะเก็บเงิน เพื่อให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาดีขึ้น และแน่นอนว่าเพื่อคุณภาพชีวิตของกรวยน้อยๆที่กำลังจะคลอดด้วย จนในที่สุดพวกเขาก็เก็บเงินได้มากพอที่จะซื้อบ้านดีๆอยู่ได้ แต่แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นอีก เมื่อน้ำคร่ำในท้องของนางหัวกรวยไหลทะลักออกมา นั่นแปลว่ากรวยน้อยอยากจะออกมาดูโลกแล้ว และหลังจากผ่านความโกลาหลในห้องคลอดแล้ว หัวกรวยน้อยก็ออกมาดูโลกอย่างปลอดภัย ตัดไปที่นายซีดลิงหัวหน้าตม.เขาได้ข้อมูลจากการวิเคราะห์ข้าวของเครื่องใช้ที่ได้จากการค้นบ้านของพวกหัวกรวยคราวก่อนว่า อาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวก็เป็นได้ นี่ยิ่งทำให้เขาต้องการตัวพวกหัวกรวยมากขึ้น เพราะเขาจะไม่ยอมให้มนุษย์ต่างดาวหน้าไหนเข้ามาทำงานอย่างผิดกฎหมายเด็ดขาด เขาทุ่มงบประมาณลงไปมากมาย จนได้ที่อยู่ใหม่ของพวกหัวกรวย จากนั้นก็ยกโขยงทุ่มกำลังทั้งหมดเท่าที่มี บุกไปที่บ้านของพวกหัวกรวย แต่แล้วก็พลาดอีก เพราะพวกหัวกรวยนั้นย้ายบ้านไปแล้ว ขณะเดียวกันเขาก็ได้รับรายงานว่าเขาได้เลื่อนขั้นไปทำงานตำแหน่งอื่น ทำให้เขาต้องวางมือจากพวกหัวกรวยไป กลับมาที่ครอบครัวหัวกรวย เมื่อได้ย้ายมาอยู่บ้านใหม่แถมไม่มีพวกตม.มารังควาน ชีวิตของพวกเขาก็เต็มไปด้วยความสุขสงบ จนวันเวลาผ่านไปทารกหัวกรวยก็เติบโตขึ้นเป็นสาวน้อยหัวกรวย วันหนึ่ง ขณะที่พ่อลูกหัวกรวยจะออกจากบ้าน นายหัวกรวยก็ได้ช่วยเพื่อนบ้านซ่อมเครื่องตัดหญ้า ด้วยการเอาหัวเทียนมาเคี้ยว 2-3 คำ ก็ทำให้หัวเทียนกลับมาใช้ได้ปกติ จากนั้นพ่อลูกก็ขับรถไปซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต และที่นั่นเองที่สาวหัวกรวยของเราได้พบกับตุ้ยนุ้ยรอนนี่ ช่างซ่อมรถที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตเธอตลอดไป ตัดไปที่นายซิดลิง เขากำลังถูกวุฒิสมาชิกสอบสวนในคดีตามจับครอบครัวหัวกรวย เพราะคราวนั้นเขาได้ผลาญงบไปถึง 250,000 ดอลลาร์ แต่กลับจับใครไม่ได้เลย และเพื่อให้เขาเองรอดพ้นจากคุก เขาจึงต้องกลับมาตามล่าครอบครัวหัวกรวยกันใหม่อีกครั้ง กลับมาที่พวกหัวกรวยกันต่อ ตุ้ยนุ้ยรอนนี่ได้นัดเดทกับสาวหัวกรวย เขารู้สึกประทับใจในท่วงท่าการกินอาหารผิดมนุษย์มนา รวมถึงหัวกรวยโล่งๆของเธอ ก็ทรงเสน่ห์ซะเหลือเกิน ตัดไปที่นางหัวกรวยที่กำลังเดินซื้อข้าวของกับเพื่อนบ้านของเธอ เพื่อนบ้านได้เตือนให้เธอระวังเรื่องนายหัวกรวยไว้บ้าง เพราะนายหัวกรวยนั้นเป็นคนมีเสน่ห์มาก เขาอาจจะแอบนอกใจเธอก็ได้ ซึ่งขณะเดียวกันนั่นเอง นายหัวกรวยก็กำลังสุ่มเสี่ยงต่อการนอกใจมาก ด้วยอาชีพครูสอนขับรถบวกกับหัวกรวย และวิธีพูดของเขาทำให้เริ่มมีสาวแก่แม่ม่ายมาติดพัน แต่แม้นายหัวกรวยจะโดนสาวเหลือน้อยเหล่านั้นรุกสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่อาจทำให้สุภาพบุรุษหัวกรวยของเรานอกใจได้ ในคืนนั้นหลังจากออกเดท ตุ้ยนุ้ยรอนนี่ได้ขับรถมาส่งสาวหัวกรวยที่บ้าน รอนนี่พยายามจะจูบเธอให้ได้ แต่สำหรับสาวหัวกรวยแล้ว เธอไม่คุ้นชินกับการแสดงความรักแบบนี้สักเท่าไหร่ เพราะในครอบครัวของเธอใช้วิธีอื่นแสดงความรักกัน แต่สุดท้ายเธอก็ใจอ่อนยอมจูบกับรอนนี่จนได้ โดยจูบที่ดูดดื่มราวกับจะกลืนกินของเธอ ทำให้รอนนี่ยิ่งหลงเสน่ห์เธอยิ่งขึ้นไปอีก เขาพยายามรุกต่อด้วยการระดมจูบไปที่หัวกรวย แต่สาวหัวกรวยยังไม่พร้อมที่จะเกินเลยไปกว่านี้ จึงผลักเขาและวิ่งร้องไห้เข้าบ้านไป เมื่อนายหัวกรวยทราบเรื่องจึงโมโหมาก นายหัวกรวยเดินออกไปถลกหลังคารถของลอนนี่ พร้อมกับขู่ไม่ให้เข้ามาใกล้ลูกสาวของเขาอีกต่อไป แต่การออกไปไล่ลอนนี่แบบนี้ กลับยิ่งทำให้สาวหัวกรวยเสียใจยิ่งขึ้นกว่าเดิม ที่พ่อของเธอเข้ามายุ่งกับชีวิตของเธอมากเกินไป แต่ไม่นานนัก นางหัวกรวยก็เข้าไปปลอบใจและคุยเปิดอกกับลูกสาว จนทำให้สาวหัวกรวยหายงอนในที่สุด วันเวลาผ่านไปจนถึงงานแข่งกีฬา สาวหัวกรวยลงแข่งกีฬากระโดดน้ำ และด้วยสรีระหัวกรวยสุดมหัศจรรย์ของเธอทำให้สามารถกระโดดแหวกอากาศแหวกน้ำลงไปได้ โดยที่น้ำแทบจะไม่กระเซ็นเลย และในงานคืนสู่เหย้าในคืนนั้น ตุ้ยนุ้ยรอนนี่ก็มาขอคืนดีกับสาวหัวกรวยได้สำเร็จ ส่วนนายหัวกรวยนั้นได้รับหน้าที่จุดพลุในงาน ซึ่งพลุหัวกรวยของเขานั้นยิ่งใหญ่อลังการสร้างความประทับใจให้แก่ผู้คนทั้งสนาม หลังจากจบงานในคืนนั้น ระหว่างที่นายและนางหัวกรวยยืนนอนกันอยู่ นางหัวกรวยก็ถามขึ้นมาว่า หากวันหนึ่งเธอตายลงไป นายหัวกรวยจะทำอย่างไร ซึ่งสุภาพบุรุษหัวกรวยของเราก็ตอบกลับไปว่า หากคู่ชีวิตของเขาจากไป ชีวิตของเขาคงสิ้นหวัง ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว คำตอบนี้ทำให้นางหัวกรวยซาบซึ้งในความรักมากยิ่งขึ้น วันต่อมาเธอจึงสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการแต่งตัวเซ็กซี่ตามแบบชาวโลก พร้อมกับสร้างบรรยากาศด้วยการจุดเทียน แล้วก็ชวนนายหัวกรวยมาวู้ฮูบนโซฟากลางวันแสกๆ ตัดไปที่นายซิดลิง ในที่สุดเขาก็สืบหาที่อยู่ของครอบครัวหัวกรวยพบจนได้ เขากับลูกน้องคนสนิทจึงปลอมตัวเป็นคนจากโบสถ์และเข้าไปคุยกับครอบครัวหัวกรวย เพื่อล้วงข้อมูลและหาหลักฐานว่าครอบครัวนี้เป็นคนต่างด้าวจริงๆ แต่ยังไม่ทันไรก็มีการติดต่อจากดาวหัวกรวยมาหานายหัวกรวย ซึ่งนายหัวกรวยไม่อาจปล่อยให้ใครรู้เรื่องนี้ได้ จึงหิ้วนายซิดลิงออกไปทิ้งหน้าบ้านทันที และคนที่ติดต่อนายหัวกรวยเข้ามาก็คือ หัวหน้าของเขานั่นเอง บัดนี้ใกล้จะถึงเวลาที่ยานกู้ภัยจะมารับพวกเขาแล้ว นายหัวกรวยนำข่าวนี้ไปบอกให้ลูกสาวฟัง ขณะที่กำลังสนุกสนานกับงานปาร์ตี้คอสเพลย์อยู่ ข่าวนี้ทำให้สาวหัวกรวยตกใจมาก เพราะตอนนี้เธอกับตุ้ยนุ้ยรอนนี่กำลังไปได้ดี เธอพยายามขอไปบอกลารอนนี่ก่อน แต่พ่อของเธอไม่อนุญาต เพราะเรื่องนี้มันเป็นความลับ แต่ไม่ว่ายังไงเธอก็ต้องการบอกลารอนนี่ให้ได้ เธอจึงอาศัยจังหวะที่พ่อของเธอขึ้นรับรางวัลนักกอล์ฟดีเด่นประจำงาน เข้าไปพาตัวรอนนี่ออกจากงาน คืนนี้เธอพร้อมแล้วที่จะสละความสาวเพื่อรอนนี่ เมื่อนายและนางหัวกรวยรู้ตัวว่าลูกสาวหายไปจากงาน จึงรีบบึ่งรถกลับบ้าน แต่ก็พบกับภาพบาดตาบาดใจ ที่ลูกสาวของพวกเขากำลังนั่งหลับตาประสานมือวูฮูกับรอนนี่ จนเหงื่อโซมกาย นายหัวกรวยโมโหมากที่ลูกสาวมาทำอะไรแบบนี้ ทางด้านสาวหัวกรวยก็ดื้อจะอยู่กับรอนนี่ไม่ยอมกลับดาว ส่วนรอนนี่ก็รักเธอมาก ไม่ว่าเธอจะไปไหนเขาก็จะขอตามไปด้วย ขณะที่เรื่องในบ้านกำลังวุ่นวายอยู่นั่นเอง นายซีดลิงก็นำกำลังตำรวจเข้ามาปิดล้อมบ้านไว้หมดแล้ว พวกเขาจึงใช้แผนหลอกล่อ โดยการให้ตุ้ยนุ้ยรอนนี่ปลอมเป็นหัวกรวย และขับมอไซค์ล่อพวกตำรวจไปอีกทาง แต่ล่อไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่แผนก็แตก พวกหัวกรวยเพิ่งขับรถออกมาหน้าบ้านก็โดนตำรวจล้อมไว้อีกครั้ง แต่แล้วก็มีแสงสว่างส่องลงมาจากท้องฟ้ายามค่ำคืน นั่นคือยานกู้ภัยจากดาวหัวกรวยนั่นเอง ที่มาช่วยไว้ได้ทันเวลาพอดี แต่ด้วยความรับผิดชอบที่สูงยิ่งของนายซิดลิงและลูกน้องคนสนิท จึงกระโดดเกาะรถตามขึ้นไปบนยานนั้นด้วย ยานอวกาศหัวกรวยบินข้ามผ่านกาแล็กซี่ไปจนถึงดาวหัวกรวยบ้านเกิด เมื่อถึงดาว พวกเขาก็ได้เข้าพบกับท่านผู้นำหัวกรวย เพื่อรายงานตัวทันที นายหัวกรวยเสนอเชลยจากดาวโลกสองคน นั่นก็คือนายซิดลิงและลูกน้องคนสนิท และยังมีของขวัญอีกมากมายจากดาวโลก ซึ่งทั้งหมดนั้นคือชิ้นส่วนต่างๆของรถยนต์ของเขานั่นเอง และที่เด็ดสุดก็คือถุงยางที่นายหัวกรวยเข้าใจว่ามันคือหมากฝรั่งมาตลอด ของขวัญเหล่านี้สร้างความประทับใจแก่ท่านผู้นำหัวกรวยเป็นอย่างมาก แต่แล้วท่านผู้นำหัวกรวยก็สังเกตเห็นฟันของนายหัวกรวยที่ผิดปกติ เพราะผ่านการทำฟันมา ไม่ว่านายหัวกรวยจะแก้ตัวว่าอย่างไร แต่การทำฟันนี้เป็นความผิดร้ายแรงเทียบเท่าการก่อกบฏ และโทษนั้นก็คือถูกส่งไปสู้กับกระถอกหัวกรวยนั่นเอง กระถอกหัวกรวยคือสัตว์ประหลาดที่จะปรากฏกาย เมื่อดวงจันทร์3ดวงโคจรมาตรงกัน ผู้ที่เอาชนะมันได้จะสามารถขออะไรก็ได้จากท่านผู้นำ ซึ่งที่ผ่านๆมานั้น ไม่เคยมีใครเอาชนะมันได้มาก่อน และในคืนนี้ก็บังเอิญที่กระถอกหัวกรวยจะปรากฏกายพอดี ท่ามกลางสนามประลองลักษณะคล้ายโคลอสเซียม นักสู้คนแล้วคนเล่าได้สังเวยชีวิตให้แก่กระถอกหัวกรวย จนในที่สุดก็ถึงคิวของนายหัวกรวยจนได้ นายหัวกรวยใช้ทักษะการตีกอล์ฟที่เรียนรู้มาจากโลกมนุษย์ ใช้ลูกหินแทนลูกกอล์ฟและล่อหลอกให้กระถอกหัวกรวยพุ่งเข้ามาหมายจะขย่ำเขา จากนั้นก็หวดปังย่าเข้าปากเจ้ากระถอกหัวกรวย จนลูกหินนั้นเข้าไปติดคอและสิ้นใจตายในที่สุด เมื่อได้รับชัยชนะ นายหัวกรวยก็ร้องขอต่อท่านผู้นำหัวกรวยว่า จะขอเป็นผู้นำกองทัพยานอวกาศหัวกรวย บุกไปยึดครองโลกด้วยตัวเอง และขอเชลยศึกทั้งสองคนติดยานไปด้วย แต่ท่านผู้นำอนุญาตให้พาไปได้แค่คนเดียว นายหัวกรวยจึงเลือกเอานายซิดลิงไปด้วย นายหัวกรวยนำกองทัพยานหัวกรวยหลายสิบลำ บุกไปจนถึงดาวโลก จากนั้นเขาก็นำยานตัวเองเข้าสู่ชั้นบรรยากาศเพื่อตรวจสอบสภาพข้าศึกก่อน และเมื่อใกล้ถึงเวลาโจมตี เขาก็หันไปมองหน้าลูกสาว ที่ตอนนี้กำลังมีอาการซึมเศร้าเสียใจอยู่ จากนั้นก็หันมาประกาศว่า เขาได้ตรวจพบลำแสงเลเซอร์ของข้าศึกกำลังชี้ใส่ยานทุกลำของพวกเขาแล้ว จากนั้นก็ออกคำสั่งให้ยานทุกลำถอยทัพเป็นการด่วน จากนั้นเขาก็พาลูกเมียและนายซีดลิงแอบหนีลงจากยาน แล้วก็ระเบิดยานลำนั้นทิ้งไป เสมือนว่าโดนข้าศึกโจมตี และที่เขายอมทำทั้งหมดนี้ก็เพื่อลูกสาวหัวกรวยของเขานั่นเอง จากนั้นเขาก็ทำข้อตกลงปล่อยตัวนายซีดลิงแลกกับกรีนการ์ด ส่วนทางด้านท่านผู้นำหัวกรวยที่ไม่รู้เรื่องราวอะไรเลย ก็คิดว่านายหัวกรวยได้สละชีพอย่างกล้าหาญเพื่อให้ยานหัวกรวยที่เหลืออยู่รอดปลอดภัย และนับแต่นั้นมาครอบครัวหัวกรวยก็สามารถอยู่กันอย่างสงบสุขโดยไม่ต้องกลัวใครมารังควาน และนายหัวกรวยก็ยังเปิดใจให้ตุ้ยนุ้ยรอนนี่กับลูกสาวคบหาดูใจกันได้โดยไม่กีดกันอะไรอีกต่อไป และนี่ก็คือทั้งหมดของหนังเรื่องนี้ครับสำหรับใครที่สงสัยว่าผู้ช่วยคนสนิทของนายซีดลิงที่ถูกทิ้งไว้ที่ดาวหัวกรวยนั้นเป็นยังไงบ้าง ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะเขาได้ปรับตัวเข้ากับพวกหัวกรวยได้เป็นอย่างดี จนกลายเป็นคนสนิทของท่านผู้นำหัวกรวยไปแล้ว และถ้าใครดูจบแล้วชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ